สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นการเข้าแอป cryptoTab Browser ทางคอมพิวเตอร์นะครับ ทางในคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นเหมือนกับเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งที่ให้ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มีทางเว็บอันเนี้ยเขาก็จะแนะนำก็จะมีทั้งดาวน์โหลดใน Windows นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดทาง ดาวน์โหลดทาง Google Play นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดทาง App Store ครับ เมื่อกดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ อี เอ็กซ์ อี ให้กด Save นะครับ จากนั้นก็ให้เปิด แล้วก็ทำการ setup ได้เลยครับจะใช้ระยะเวลาสักประเดี๋ยวหนึ่งนะครับเมื่อ install เสร็จนะครับ ให้เข้าได้เลยครับ ก็เลยกด next ได้เลยครับ อันนี้เป็นเหมือนกับข้อมูลต่างๆนะครับ ถ้าแบบว่าจะไม่สนใจหรือจะยังไงก็ให้กด skip หรือ no thanks ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการที่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ นี่จะเป็นการยืนยันแบบสองขั้นตอนนะครับ ในมือถือก็จะขึ้นมาบอกว่า เหมือนเราได้ลงชื่อเข้าใช้ในเครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นตัวเราเองอ่ะก็คือใช่ ซึ่งการแนะนำ แท็บ ที่จะใช้นะครับ ก็จะมีแค่ เอ่อ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเหมือนเราจะ อันนี้จะเป็นตัว เหมือนการเปิดปิดเครื่องขุดนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังปิดอยู่ แต่นี่คือ อันนี้คือเปิดนะครับ การที่เราเปิด มันก็จะขึ้นอยู่กับ ความแรงของเครื่องคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ของบ้านเราด้วยนะครับ แต่ซึ่งสมัครวันแรกเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่านะครับ แต่ซึ่งในโทรศัพท์อ่ะมันไม่สามารถเปิดได้ โหเปิดได้ด้วยนะครับ ลองเปิดแบบ Mac เลย ซึ่งในการเครื่องขุดอันนี้นะครับ มันก็จะมี แบบว่าเขาเรียกว่า เพิ่มพลังในการขุดนะครับ โดยอันนี้จะเป็นการที่เสียตังค์ ซึ่ง อันนี้คือลองเข้ามาดูนะครับ ก็จะเป็นเหมือนการที่เสียตังค์นะครับ เนี่ยอันนี้มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ซึ่ง ซึ่ง ไอ ตัวเพิ่มกำลังเครื่องขุดนะครับ อันเนี้ยมันก็จะมีหลายระดับเลย เพิ่มเป็น ระดับ Lite ระดับ Basic ระดับ Pro แล้วก็ระดับ Ultra นะครับ ซึ่งอันนี้จะเพิ่มเป็นคูณสอง คูณห้า คูณสิบ คูณสิบห้า แต่ว่ามันจะเป็นการจ่ายรายเดือนนะครับ ซึ่งอันต่อมา อันเนี้ยมันจะเป็นแท็บเหมือนแบบว่า ถ้าเราชวนเพื่อนได้ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากเพื่อนนะครับ แต่ซึ่งแบบถ้าเกิดใคร แบบไม่อยากจะชวนเพื่อนหรือไม่ อะไรนะครับ ก็ขุดคนเดียวเลยก็ได้ ซึ่งถ้าขุด อันนี้คือ อันนี้คือจำนวนของ Bitcoin ของเราที่จะขุดได้นะครับ แต่อันนี้ผมเพิ่งสมัครมา มันก็เลยเป็น ศูนย์ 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 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ขุดได้ในระดับหนึ่ง มันก็จะถอนได้นะครับ ส่วนตรงนี้ ส่วนสองอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการแบบว่ากดไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการแบบ เหมือน เราแชร์ลิงก์เอาไปให้เพื่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนสมัครต่อจากเรา เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากเพื่อนนะครับ
อย่าลืม ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็จะประมาณนี้ ยังไงผมขอลองเล่นก่อนนะครับ อย่าลืม Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ